รู้จักโยเกิร์ต ณัฐฐชา อดีตภรรยา พีเค จากวิศวกรสู่นักแสดงมากฝีมือ กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ณขณะนี้ สำหรับกรณีการควงคู่ออกมายุติความสัมพันธ์ เปิดใจกับสังคมว่าทั้งคู่หย่าร้างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับนักแสดงนางแบบสาวโยเกิร์ต ณัฐฐชา และพิธีกรเบอร์ต้นของประเทศไทย พีเค ปิยวัฒน์สำหรับโยเกิร์ต ณัฐฐชา ก่อนที่เธอจะเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงนั้น เธอมีดีกรีความสามารถไม่ธรรมดาระดับวิศวกรทางด้าน จากรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลยทีเดียว โยเกิร์ตเริ่มเข้าสู่วงการนางแบบด้วยการชักชวนของณัฐ ประกอบสันติสุข ช่างภาพชั้นนำของประเทศไทย จากการเข้าร่วมโปรเจกต์การค้นหานางแบบหน้าใหม่ จนเข้าสู่วงการนางแบบเต็มตัว เดินแบบแฟชั่นโชว์ต่างๆ ต่อมาโยเกิร์ตแจ้งเกิดในบทนางร้าย ในละครเรื่องนางทาส ต่อมาเซ็นสัญญากับทางช่องสาม และประเดิมด้วยละครโกยความนิยม เพลิงนรี ลิขิตรัก The Crown Princess เพลิงพรางเทียน ลิขิตรักข้ามดวงดาว รากแก้ว และละครที่เตรียมลงจอในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ ลมเล่นไฟ และปิ่นอนงค์ ด้านชีวิตส่วนตัวโยเกิร์ตได้จดทะเบียนสมรสกับ พีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชร วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่คบหาดูใจกันมานาน ก่อนที่ล่าสุดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ